มาสูงค่ะพี่น้องเขาค่ะมาในเขาวปีเจ้าแฉงฮันใน,อ,นอ่อนพี่น้องของมาเลที่เขาชี้จันในกันเนาะกโดยค่ะมาเตยพลากันเนาะพลาทอดพลาเม็ดในเมืองไทยครับในตีเขาห้อง,ของเขาชี้จันในกระหน่อกโดยก่ะหังนี้พลาที่เขา,เาคำพิเศษไว้กระหน่อ เคำว่าเอาช่างเจาะให้มันเป็นร่องให้ไม่เป็นหางพลาเป็นเจ้าแล้วก็เอาคำมาใส่นะครับเนาะตีนาผาในรับเนาะโดยข้าขาดอีกอ่อนขึ้นเดินั้งเดินขันนอในกระตังขึ้นมันขันนะขึ้นกว่าแ่ว่าออกกระตังนอกเดิมไหลขันนอในเป็นตังขึ้นมันขันนะเขาว่าจำจำอมไลนี่ขันาะ กันเข้ากว่ากันเนาะเพราะว่าเขาเข้ากว่าในกต่ตุ้ยจำจำเนี่ยอะไรเ่โกนเข้ามาตุ้ยนำนะกันเนาะโดยในก่อนนี่เป็นอาหารเขาเปิรไว้นี่ฮะเนาะพวกมันกัก๊อกเอาคัมเอาสังอาจีเตี้ยไว้เฮ็ดเป็นห้างพระไวยในกันเนาะโดยเกับเส้นตังมันห่างดีเนาะเนาะมันอยู่ในชนบุรีกันเนาะภาคไทยเมืองไทยภาคตะวันออกในกัน ปอดออกค่ะนัน,นค่ะจืดจืดพระพินเจ้าค่ะอันนี้เจ้าหนอากคมของมุงไทยเลยมาแต่ต่างจืดพระพินเจ้อาอว้แทงในนอมเ่ะว่าพี่น้องเขามาแคมาหลีตุ้ยนก็มาอะไรครับมันอยู่ที่ชุนบุรีกันมาตั้งสัถ์หิบในเนถนาะ พลัดมินอาลลาบินเจ้านันะเ็ดไว้ีนาา้าผาเขาชี้จันในครนัน่รับนมาลีแต่ละตัวก็นำาผ่านออกนะนครันะครับพอเป็นเขาปีมาด้วาเขาสังสิษที่ในมันดีคุณที่นำสิษย์ในก,นอก่อนนะแในมันช่วงแบบเป็น ใีโลกไัยใยรโควิด19เนี่ยวามันกล่อมปมีโกนเกยขันเนาอเพราะว่าเมืออเหมือนอันตังแดนไปมียกกาลงอันในในกคนนำนะมาเลีย่หนหนมาเลียตัวยาะว่าคนนั่งขีเกนจะมาเลียด้วยนำนะคับนาเป็นดีเลดีในเมืองไทยในดีเหนึอกันหนดีในจังหวัดชนบุรีเหนื่กันน อันนี้มันตุย้ยฮะเนี่ยหมอกะเนี่ยเป็นต่างลงกว่าต่างเตยนี่อันนี้ตุยต้ยเออต่างคนดีเฮันเขาเฮ็ดเขาซ่อมหมอกไหว้วันหรือว่าหมอกเอ่หมอกปันเจินเนี่ยไอ่ยังเนี่ยเขาห่องเตัวเหนือแล้วแต่มาก่อ วันพี่น้องขอห้องจึงอีละหลายกันเนาะยอันนี้หมอกไว้วันหน่อยหกวัน,วน,วนเจินหมอกอะไรกันเนาะแล้วแต่ความใต้กันเนาะอันนี้นนคือกะอันนี้เน,น,นี่ยพันหน่อยพี่น้องบอกกันอันนี้หมอกอันนี้ดเดอัปเดตมิตรสีค่ครับเนาะพอเขาพอถึงข้าวยามันอดีเอ็มหิวกว่าเนี่ครับอยบอกกัน,น,นามาป่ปงปูมาพป่หงหาง,างนละ,ะ,ะไถแกะพังจะได้หางดีหนะครับพี่น้อง ตัวคุณก็โปะพุงจอมเจน่นำเหยาะขันนอนแค่ว่าหมองมันก็จำตีเอเน่ขยับะครับไปน้องครับอาคมาสูงนขนนอพี่น้องเขาครับก็ในดขาวอที่้นบอกเมื่อข <ruption> ันขนาอเพราะว่าพี่น้องเขาเก็บใจวิดีโอที่ข่าวต่างว่าในนี่ก็อย่าลืมติ๊กเลค์ติ๊กซับซับค่ายแผ่นก้าวเขากองขนา ให้เป็นกำลังใจเลยก็ตาเขาเขาเดีเ๋ยวิดีโอออกมาแทงมา่อให้พี่นอ้องเขาตัวนั่นเนี่ยลืมติ๊กไลค์ติ๊กแชร์ผ่นเขาเขาพ้องกันเนาะมือสูงแรกขอให้พี่นอ้องเขาอยู่ดีกินหวานกัดดินช่ำชาอย่าให้มีโครคภัยไข้เจ็บสังไหนกันเนาะโรคภัยโควิดชีพเก่านี่ก็ให้ห่างไกลจากพี่นอ้องเขากูโก้กูโก้นี่กันเนาะจอยเตี๊กไล่เตี๊กแช่แผ่นเขาเขาพ้องกันเนาะมือสูงค้า